สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมโฟกจิโร่ครับวันนี้พิเศษสุดๆครับอยู่กับหูฟังตัวใหม่ครับของ LOGA นั่นเองครับ Photon Wireless Mesh Edition ครับ นี่เลยครับคุณผู้ชมเป็นไงครับหูฟังตัวใหม่จากแบรนด์ LOGA ที่ต้องบอกว่าทางพี่ไอซ์ส่งมาให้รีวิวขอบพระคุณพี่ไอซ์มากๆครับไปดูกันเลยครับจะได้ไม่เสียเวลาภายนอกตัวกล่องก่อนครับคุณผู้ชมด้านข้างครับต้องบอกว่าจะมีการเขียนรองรับไว้ด้วยนะครับว่าเป็นสำหรับ PC ครับ MacBook ครับ Mobile PS5 ครับ Nintendo Switch ครับแล้วก็ Handheld ตัว PC อื่นๆครับ ตัว Handheld นี้ก็คือจะเป็นเหมือนเครื่องเล่นเกมพกพาครับคุณผู้ชมอย่าง Steam Deck ครับหรือว่าตัวของ ASUS ก็ตามแต่หรือว่าเครื่องของ MSI นะครับมีหมดเลยใช้คำว่ารองรับทุกแพลตฟอร์มคุณผู้ชมครอบคลุมเอาว่าคุณใช้แพลตฟอร์มอะไรเนี่ยคุณซื้อไปคุณใช้เชื่อมต่อได้แน่นอนนะครับมาด้านข้างกล่องก็จะมีบริเวณนี้แล้วก็นี่ครับก็จะมีข้อมูลบอกด้วยครับเป็น True Stereo 2.0 ครับคุณผู้ชมนะครับแล้วก็เป็น Dual Mode ครับ Connection นะครับเป็น Mesh Fabric Ear ที่ต้องบอกว่าผ้าเนี่ยสบายเดี๋ยวเราไปเจาะลึกกันคุณผู้ชมในการใส่นะครับที่ครอบหูนะครับแบตเตอรี่ครับอยู่ได้ 35 ชั่วโมงนะครับแล้วก็ต้องบอกว่านี่ครับ Design for all Entertainment นะครับที่เขาเขียนไว้ข้างกล่อง ในส่วนของด้านหลังครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าจะเป็นข้อมูลนะครับตัว headphone ตัวไมโครโฟนนะครับตัว EQ Software เดี๋ยวพาไปดูกันข้างในกันเอาเลยครับอดใจจะไม่ไหวที่จะได้ unboxing แล้วคุณผู้ชม ไปกันเลยครับขออนุญาตเปิดกันสดๆนะ ชมเปิดออกมาครับ เราก็จะเจอกับเจ้าตัวไฮไลท์ของคลิปนี้แน่นอนครับสวยงาม ดึงออกมาครับ อ่ะเดี๋ยวเราวางไว้ตรงนี้ก่อน นะครับคุณผู้ชมด้านในครับก็จะมีเท่านี้นะครับไม่มีอะไรแล้วนะครับบอแบนะครับมีแค่2อย่างก็คือตัวหูฟังกับตัว manual นะครับแล้วก็สายในส่วนของตัว dongle ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าในซีรีส์แรกครับอย่างตัว Photon สีดำนะครับตัว dongle เนี่ยเขาจะติดมาอยู่ใต้กล่องหูฟังคือมันหายากมากผมเคยทักไปถามพี่ไอซ์รวมถึงหลายๆท่านด้วยนะเขาก็บอกว่าเอ้าลืมให้มาหรออะไรยังไงสรุปไม่ใช่นะครับก็คือมันจะติดไว้ที่ใต้กล่องแต่ว่าตัว Photon ตัวนี้คุณผู้ชมให้มาอยู่ในถุงเลยนะครับด้านในก็จะมีตัว dongle ครับมีตัว USB นะครับส่งไปถึง Type C นะครับเพื่อเชื่อมต่อกับตัว device อื่นๆนั่นเองครับแล้วก็สายรวมถึง manual อ่ะประมาณนี้นะครับโอเคคุณผู้ชมนี่ครับสวยสดงดงามนะครับขออนุญาต ดึงออกมาเลย มาอาจจะ รุนแรงหน่อยนะคุณผู้ชมเพราะว่าของใหม่ ทาดาคุณผู้ชมสวยงามมากนะครับให้ดูกันชัดๆนี่ครับวัสดุแข็งแรงพรีเมียมครับด้านบนเป็นหนังครับแล้วก็ที่หุ้มเป็นฟองน้ำโฟมนะครับนุ่มสบายครับไฮไลท์เนี่ยต้องบอกว่าปรับเปลี่ยนมาพอสมควรเลยครับสำหรับเจ้าหูฟังตัวนี้นะครับดูรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยอาจจะเหมือนตัว Photon รุ่นปกตินะแต่ว่าต้องบอกว่ามีการปรับเปลี่ยนภายในพอสมควรเลยครับคุณผู้ชมอ่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าเป็นยังไงกันบ้างนะครับโอ้โหสวยงามครับตัวด้านนอกครับคุณผู้ชมก็ต้องบอกว่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวบลูทูธครับตัวปรับ EQ นะครับนี่ด้านหูฟังด้านซ้ายครับคุณผู้ชมเป็นตัวบลูทูธครับตัวปรับ EQ ครับเพิ่มเสียงลดเสียงครับแล้วก็สวิตช์เปิดปิดนั่นเองนะครับด้านซ้ายก็ประมาณนี้รวมถึงก้านไมโครโฟนที่ต้องบอกว่าครั้งนี้แข็งแรงกว่าเดิมแน่นอนครับนี่เป็นก้านไมค์ครับพับปิดได้ในส่วนด้านขวาครับก็ไม่มีอะไรครับคุณผู้ชมนะครับเรียบๆสวยงามครับ ดูดีนะเดี๋ยวผมไปลองใส่กันให้ดูครับขออนุญาตลองใส่ครั้งแรกผู้ชม ปรับให้เข้ากับระดับศีรษะ นี่ครับเป็นไงครับคุณผู้ชมเข้ากับตัวหูผมพอดีเลยนะ หันซ้ายหันขวา แต่ว่า อาจจะ ค่อนข้างปิดสนิทครับคุณผู้ชมแต่ว่าอาจจะต้องเล่นในห้องที่อุณหภูมิมีแอร์หน่อยนะครับอย่างถ้าเปิดแอร์เล่นผมว่าชิลๆนะแต่ถ้าสมมุติใครไม่มีแอร์เนี่ยก็อาจจะร้อนได้นะครับด้วยความที่ตัวหูฟังเนี่ยปิดทับสนิทเลยนะครับแต่ด้วยความที่ผมเป็นคนเหงื่อออกง่ายด้วยนะครับแต่นอกนั้นโดยรวมก็ไม่มีปัญหาอะไรครับใส่สบายครับวัสดุดูแข็งแรงครับแล้วก็ตอนนี้ครับคุณผู้ชมต้องบอกว่าสีขาวจะเข้ามาก่อนนะครับแล้วก็จะตามมาด้วยสีดำครับสีอื่นๆในอนาคตผมไม่แน่ใจว่าจะมีไหมนะแต่ว่าต้องบอกว่าสีขาวนี่สวยจริงครับด้วยความที่เห็นสีดำมานานนะครับสวยงามครับสำหรับใครที่ชอบสีสว่างๆเอาไปตกแต่งห้องคอมวางไว้ประดับไว้ก็สวยเหมือนกันครับแล้วก็สำหรับใครที่สนใจสีดำนะครับคุณผู้ชมหลังเมษายนนี้มาแน่นอนครับอดใจรออีกนิดเดียวครับเอาละครับคุณผู้ชมเรามาดูส่วนความต่างจาก Photon รุ่นแรกกันหน่อยครับโดย Photon รุ่นนี้ครับเขาเคลมมาเลยครับข้อแรกคุณผู้ชมไมโครโฟนทนทานขึ้น นะครับ ผมบอกเลยว่าซื้อไปหายห่วงแต่ไม่ได้หมายความว่ารุ่นแรกมันไม่ดีนะคุณผู้ชมแค่รุ่นนี้มันอัปเกรดเป็นพิเศษขึ้นนั่นเองครับผมก็ว่ามันก็แน่นดีนะแต่จริงๆสำหรับผมผมก็รู้สึกว่าไม่ต่างกับรุ่นแรกนะ แต่ก็โอเคแหละนะครับน่าจะต้องเป็นอย่างนั้นเพราะว่ามี feedback เรื่องไมโครโฟนมาที่ผมเห็นเหมือนกันแล้วทาง LOGA ก็ชาร์จไวด้วยนะครับคือเข้ารวบเลยนะครับพร้อมถามถึงปัญหาพร้อมเขาเรียกว่าบริการหลังการขายนั่นเองครับ ทนทานขึ้นครับจากไมโครโฟนที่ผมได้ลองสัมผัสดูนะครับข้อถัดมาครับคุณผู้ชมเจ้าตัวนี้ครับไม่ได้ทำมาเพื่อเล่นเกมเท่านั้นแหละครับโดยเจ้าหูฟังตัว LOGA Photon MESH Edition นี้ครับคุณผู้ชมมีการเปลี่ยน chipset ครับจูนเสียงใหม่เล็กน้อยครับคุณผู้ชมเพื่อไม่ได้ให้ทำมาแค่เล่นเกมครับเราสามารถที่จะใส่ดูหนังฟังเพลงครับหรือแม้แต่เวลาเราออกไป chill out ออกกำลังกายนั่งชิลๆร้านกาแฟนะครับคุณผู้ชมจะได้ย่านเสียงที่มีคุณภาพเหมาะแก่ไลฟ์สไตล์คุณผู้ชมมากขึ้นนั่นเองครับแต่ถ้าเป็นสายเกมจะใช้ได้ไหมใช้ได้ครับคุณผู้ชมและไม่ได้ทำมาเพื่อ FPS หรือเกมยิงเท่านั้นคุณผู้ชม เกมแนวอื่นๆก็รองรับ และบอกเลยว่าประสิทธิภาพอัปเกรดขึ้นครับ โดย Ambience ของเกมหรือภาพยนตร์ต่างๆ ที่คุณผู้ชมได้รับชมนะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าเสียงดีขึ้นแบบชัดเจนเลยครับ อยากได้ที่ครอบหูแบบ Carnival LOGA จัดให้ครับ ส่วนหูครับคุณผู้ชมถูกปรับใหม่อัปเกรดเป็นผ้าใส่สบายไปยาวๆได้ทั้งวันเลยครับคุณผู้ชม หรือว่าใครไม่ชอบหรืออยากจะเปลี่ยนก็สามารถที่จะเปลี่ยนตัวครอบหูฟังได้ โดยที่ไม่หลุดประกันครับ ดีปะผมว่าดีนะ ข้อต่อไปครับเป็นสิ่งที่ผมชอบที่สุดครับคุณผู้ชมสำหรับผู้เล่น PS5 ครับ คนที่มี PlayStation อยู่บ้านครับคุณผู้ชมจะมีปัญหาในการอัปเดตเฟิร์มแวร์แล้วเสียงในเกมเบาลงครับ แน่นอนครับว่า LOGA ก็ไม่รีรอครับอัปเกรดรุ่นนี้มาครับคุณผู้ชม ถ้าคุณไปใช้กับ PS5 ตัว chipset ข้างในครับจะทำหน้าที่ขับเสียงออกมาได้ดังกว่าเดิมครับคุณผู้ชม เพื่อรองรับประสิทธิภาพของ device เครื่องนั้นๆครับผมบอกเลยว่าหมดปัญหาแน่นอนจากรุ่นเก่าครับถือว่าใส่ใจเลยครับคุณผู้ชมหูฟังจากคนไทยเรานะครับดีไซน์สวยงามแบบนี้เอาใจใส่บริการหลังการขายแถมเก็บทุก feedback ครับคุณผู้ชมของลูกค้า ผมบอกเลยว่าประทับใจครับต่อมือถือผ่านบลูทูธครับด้วยสัญญาณ 2.4 GHz ครับคุณผู้ชมพร้อมรับโทรศัพท์ได้โดยที่ไม่มีปัญหาครับแล้วก็กลับสลับมาในโหมดความบันเทิงของคุณผู้ชมครับไม่ขัดต่อการใช้งานแต่อย่างใดครับ ทีนี้คุณผู้ชมอาจจะสงสัยว่าเฮ้ยสีขาวเลอะง่ายไหมผมบอกเลยว่าไม่ง่ายครับเขียนเคลมมาเลยว่าไม่เลอะง่ายครับแล้วก็เครื่องสำอางไม่มีปัญหาครับคุณผู้ชม สีตัวครอบหูครับไม่มีเลอะง่ายกับเครื่องสำอางเลยครับคุณผู้ชม ถ้าใครมีแฟนครับสมมติทะเลาะกับแฟนแล้วแฟนโมโหครับอยากจะเอาเครื่องสำอางมาเขียนตัวหูฟังผมบอกเลยว่าไม่เลอะใช้ไม่ได้นะคุณผู้ชมแต่อย่าทะเลาะกันเลยครับข้อนี้วงเล็บแบบสาระนิดนึงครับคุณผู้ชมมีการ research จากทาง LOGA ครับคุณผู้ชมว่าสตรีมเมอร์สาวๆเนี่ยที่เขาชอบสีดำกันเนี่ยเพราะว่ามันเลอะง่ายเอาละครับแล้วก็มาถึงราคาค่าตัวน้องสุดหล่อกันบ้างครับกับ Photon MESH Edition ครับคุณผู้ชม 2,490 บาทครับประกัน 2 ปีเหมือนเดิมเป๊ะๆราคาเดิมเป๊ะๆครับคุณผู้ชมพร้อมจำหน่าย 31 มีนาคมนี้แล้วครับยังไงก็ฝากไว้ด้วยเลยครับคุณผู้ชมคร่าวๆประมาณนี้ไปครับคุณผู้ชมป่ะเดี๋ยวผมไปลองใส่ลองใช้แบบชีวิตประจำวันกันให้ดูครับ
โดยหูฟังครับเป็น True Stereo 2.0 ครับ ย่าน Driver ขนาด 50 มิลลิเมตรย่านความถี่ครับอยู่ที่ 20 เฮิรตซ์ครับถึง 20,000 กิกะเฮิรตซ์ครับ แผ่นรองหูฟังแบบผ้าครับ ปรับแต่งสำหรับการเล่นเกม ฟังเพลงและดูหนังครับ ไมโครโฟนแบบพับได้และทนทานมากขึ้นกว่าเดิม มีการควบคุมระดับเสียงบนสาย โหมดบลูทูธ 5.3 และ 2.4 GHz Ultra Low Latency บอกเลยว่าไม่มีปัญหาเรื่อง delay ครับ มี Preset EQ ในตัว 4 แบบ พอร์ตชาร์จ USB Type C สำหรับการชาร์จเท่านั้น ใช้งานได้สูงสุด 35 ชั่วโมงครับ ต่อการชาร์จ 1 ครั้งยาวๆ ข้ามวันข้ามคืนกันไปเลยครับ มาพร้อม dongle USB Type C ครับ และอะแดปเตอร์ Type A to C และแน่นอนครับ ราคา 2,490 บาท รับประกัน 2 ปี คุ้มกว่านี้ไม่มีอีกแล้วครับ
เอาเลยครับก็ประมาณนี้ครับคุณผู้ชมกับคุณสมบัติเจ้าตัว LOGA PHOTON MESH Edition คร่าวๆประมาณนี้ถูกใจกันไหมเลยครับคุณผู้ชมสำหรับใครครับที่มีข้อสงสัยอะไรยังไงก็สามารถทักได้ที่เพจ LOGA Thailand นะครับคุณผู้ชมผมบอกเลยว่าแอดมินน่ารักครับใจดีตอบทุกปัญหาแน่นอนครับสุดท้ายก็ฝากไว้ด้วยครับกับเจ้าตัว LOGA PHOTON MESH Edition ตัวนี้ครับสุดหล่อของเรานั่นเองคุณผู้ชมยังไงได้เจอกันแน่นอนสำหรับใครที่สนใจนะครับฝากไว้ด้วยนะครับผิดพลาดอะไรไปขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ